ผมนั่งมองไอ้เจ้าก้อนปูนยักษ์นี่อยู่เกือบ 20 นาทีแล้วนะครับ คำถามที่เกิดขึ้นในหัวผมก็คือ ทำมาเพื่ออะไร เอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าการใช้งบประมาณสร้างอะไรแบบนี้ตอนที่เขาสร้างมันมีการต่อต้านหรือว่าสนับสนุนถกเถียงทำประชาวิจารณ์กันหรือเปล่านะครับเพราะว่าตอนที่ผมมาอยู่ที่นี่มันก็มีไอ้เจ้าก้อนปูนก้อนนี้แล้ว อะไรหลายๆอย่างในประเทศเราบางทีมันก็หาคำตอบไม่ได้นะครับแต่ก็เอาละไหนๆมันก็มีขึ้นมาแล้วนะครับเราก็มองไปข้างหน้าดีกว่าลองมาช่วยคิดว่าเราจะทำยังไงให้มันมีประโยชน์มากกว่าการที่จะให้ใครผ่านไปผ่านมาแล้วก็เหลียวมองหรือว่าแค่ให้ผมมาถ่ายรูปเท่ๆแบบนี้ถ้าเราเจาะประตูตรงนี้แล้วก็ทำเป็นห้องติดแอร์ให้ตำรวจมาอยู่นี่จะดีไหมหรือจะกลายเป็นว่าตำรวจจะมาตั้งด่านที่นี่ ไม่ดีแน่ <laughs> หรือว่าจะทำเป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวให้ข้อมูลนักท่องเที่ยว ก็ไม่เลวนะครับทำอะไรได้อีกอะปลูกดอกไม้สวยๆทำจุดเช็คอินผมอยากให้คนลำปางช่วยกันคิดหน่อยนะครับว่ามันควรจะทำอะไรได้บ้างเพื่อให้มันมีประโยชน์มากกว่าที่มันเป็นอยู่ตอนนี้เพราะเท่าที่เห็นคือดูมัน โทรมมากเนี่ยดูดิมันมีแต่คราบตะไคร่แล้วก็ตัวเลขก็หลุดหายอย่างน้อยมันก็ควรจะใช้สีที่กันคราบอะไรพวกนี้ได้ดีกว่านี้นะครับไหนๆก็ทำมาแล้วนะครับอย่าปล่อยให้มันโทรมแบบนี้เพราะว่าถ้าเอ่ยถึงหลักกิโลเนี่ยภาพของจังหวัดลำปางมันก็จะลอยขึ้นมาทันทีมันก็คือกิมมิคของจังหวัดลำปางไปแล้วนะครับลองช่วยกันคิดครับว่ามันทำอะไรได้บ้าง